ปู่ฤาษีบทยา มาจากประเทศลาวนู่น
อืม
อันนี้เล่าเหตุการณ์ ย้อนในอดีต ก่อนจะเดินทางไปมหาสารคามนี่นะ กำสองกำปั้นอย่างงี้นี่เข้าหากัน
อืม
อันนี้เป็นปู่ฤาษีบทยาตามยาปึ๊บปึ๊บ
ครับ เป็น นิมิตปอนะมันเป็นปัญหานี่เขาเอิ้นหยัง
เป็นปริศนาธรรม
ปริศนาธรรม
ปริศนาธรรม
อืม
กำปั้นตีกัน อันนี้เป็นปู่ฤาษีบทยา
ครับ
หรือเราจะทุบยาก็บ่รู้ล่ะ
50 00ไปซั่นบ่
กำปั้น
ครับมันมุ่นเนี่ยกำปั้น
กำปั้นนี่อย่าลืมเนอะ
ครับ
ไอ้
90
โอ้นั่นแหละเก้า
90
90 90พี่น้อง
ครับ 90
นี่แหละ
<laughs> เออ อ่ะปัวเออ
และบัดนี้ ปู่ตาว่าจะฟังก็ได้บ่ฟังก็ได้ปู่ตาอยู่ในที่มาให้ ก่อนนั่นนะ
โอ้ ครับครับอืม
นี่ปู่ตาเรานี่นะปู่ตาเจ้าปู่ย่าอยู่นี่นะมาให้ เป็นปริศนาเหมือนกันแต่เราก็เขียนตัวเลขอยู่ คำพูดเรานั่น จะพูดว่า กบ ขึ้นต้นด้วยกบ
ครับ กบกับเก้าละตีตรงๆเลยผมบ่ได้ยาก
บ่ได้อ้อมค้อมดิ
กบ บ่ต้องอ้อมค้อม
กบ งู หนู อยู่ในพงเดียวกัน เราเรียกว่าพงนะหรือรูน่ะ
ครับ
ในน่ะ มีกบ งูหนู สามประเภท อยู่ที่เดียวกันกบ
91 97
หนู
หนูกันหนึ่ง
หนู
งูนี่ผมตีเป็นเจ็ด พี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อตีซอยกัน <laughs> พอแต้มตีตรงๆรถเด้ พี่น้องว่าเป็นหยังงูกะตีเอาแต่ว่ากบกะคือกบอยู่แล้วล่ะ น้ำบ่าวแหลมวางไหน บอกความคิดเห็นซอยกันตัว
พอเพื่อนคันมาเก้านี่ก็ถูกใจมาศูนย์นี่ก็ถูกใจ
อืม
ครับ
คือขอ
เก้ากับหกนี่ตัวเดียวกันเด้อบ่าวแหลมพี่น้อง
งปู่ฤาษี บทยากับปู่ตานี่ก็บอกไกลกัน ที่จำได้
โอ้ยถือกับผู้ซะมันก็ได้
อีกคู่อีกตัวหนึ่งนี่จำบ่ได้ครับคายครับคาแต่ก็มี9อยู่บ่มี9ก็มี6นั่นน่ะ
อืม
แต่จำแม่นๆคือ9เนี่ยอยู่บนนี่นะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะ มันจะเป็นตัวนี้บ่หรือบ่แม่นหรือจะแม่นตัวนี้ นะ อันนี้ที่มาเขียนนะเนี่ย
ครับ
มาเขียน มันบ่ค่อยชัดเจน
ชัดครับชัดครับพี่น้องเบิ่งเอา
อืมชัดอยู่ปู
ชัดบ่
ครับผมครับ
อืม
นี่เนี่ย
ครับ วงกลมยุ่นคือ
เก้า หกเก้า
69ครับผม 69ครับ
69
หกเจ็ด
ข้างล่างคือ 67
คือตัวนี้มันอยู่ในรูนั่นแหละมันกองกันน่ะ
ครับ ข้างบนคือเลขเก้า
แต่ที่ข้างบนมันเป็น9หรือเป็น6เนี่ยอยู่ข้างบนแต่มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่
ครับ
แน่ก็คือที่วงกลมจำแม่นอยู่
ครับ
อันนี้เป็นปู่ตาเด้อแยกกันออกจากปู่ฤาษีปู่ฤาษีนี่มีแต่กำปั้น ปู่ตากับที่ว่าปริศนาเมื่อกี้นี่เนี่ย ตำหลักมันจะเป็น3คู่นี่เนี่ย
คือเก่านี่เป็นหลักแล้วเนาะปู
โอ้9นี่ของแท้เลย
อืม
อันที่ว่าเอามาพลิกลงนั่น ก็เป็นอย่างนั้นน่ะ แต่ข้างบนนี่ก็9นั่นน่ะแต่ว่าที่นี่มันมีอีกตัวหนึ่ง
69 67
คือแน่ๆเดินด้วย9นี่โอเคเลย
ครับ เนี่ยเอามันเน้นๆรถงวดนี้
69เนี่ย
หกเก้า หกเก้าเก้าหกกลับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ครับพี่น้องครับ
อืม
แต่ว่าปริศนานี่ไป เล่าให้เขาฟังนี่แต่ละจังหวัดตีบ่เหมือนกันเนาะ แต่ก็ตีเป็นเลขอยู่
ครับ อืม ตีไปไผไปมันตีปู เนาะผมกลับไปพร้อมรถ
หลายบ่ล่ะ
บ่แล้ว
เลขไทย
สองตัวสามตัวนี่นะปู
เอาเดือนนี้มันมีจักวัน
30
30
ครับ
บ่มีวันที่31เนาะ
บ่
เมื่ออื่นนี่ก็จบแล้วเดือนนี้
ครับมื้อนี้ก็
วันจันทร์
จบแล้วเหรอ
วันที่ 1
มื้อนี้ 29มื้ออื่น30
มันออกวันที่ 1บ่แม่น
โอ้อ๋อที่หนึ่ง
มันก็เป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้เหรอ มี31หรือ30
31 เด้อปู่
31
เออพอตั้งมา 30
เดือน มีนาคมเออแม่นละ31
เออ
นี่ละพ่อเอาตามนี้ละปู่เอาปู่จับให้
คือจะได้โทรไปบอกพ่อแต้มหรือบ่าวแหลมอยู่
ครับ
จะเอา เจ๋งเป้งอะนะ
ฮอดมือมันบ่ผม
มือมัน
โอ้
ให้บ่าวแหลมติ้งมาก็ได้
มือ
ครับ
มันมีวันถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ออกมือวันจันทร์นะปูเลขบ่หุ่นเลข
นั่นน่ะอันเดือนเราเนี่ยมันสิ้นวันที่เท่าไหร่
สิ้นวันอาทิตย์ครับ
มีนาคม 29 30
สิ้นวันอาทิตย์
โอ้มันมี31มือ
31มื้อ
เลขออกมือวันจันทร์
ครับวันจันทร์
ที่1
วันที่1
ครับ1 เมษา
เอา คาดว่าจะโทรมาวันไหน
โทรวันที่ 1เลยป่ะ
แต่เช้า
ตอนเช้า
เอาวันที่1ตอนเช้าเลยปู
แต่เช้าเนอะ
ครับ
แล้วก็บอกให้ FC ด้วยว่า จะตัดชัวร์ๆเลย
ครับ
คือตัดให้จับเงินน่ะนะ
ครับผม
เอาพี่น้องอย่าลืมกันเด้อครับผมเข้ามาแล้วกดติดตามกันเอาไว้เนาะครับเนาะ
ตัวนี้ก็เอาไปไว้พิจารณาจะหาจับรัฐบาลไว้ก่อนก็ได้
ครับ ครับ
ใบสองใบ
รอมือที่ปูเพิ่นจะครับผมตัดให้เหลือคู่
เอา พอเตรียม
คือ
เดียว
ที่จริงแล้วปูเขียนให้6
ตัด
9ได้พี่น้องแล้วพอเตรียมกลับให้ความ96นะครับ
ครับ
เพื่อว่า กลับตัวไว้ก็ค่อยสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ
ปลอดภัย
ครับเป็นบนล่างนี่เด้อปูเนาะ บนล่าง
ครับเป็นบนล่าง
ถ้าเป็น6 7เอาล่างเนอะ อย่าเอาบน
โอ้6 7นี่เป็นล่าง
เป็นล่าง
9นี่จะเป็นบนบ่ปู
9เป็นบนก็ได้ล่างก็ได้
เอาบนล่างนะผมเขียนบนล่างนะ
เอา
ง่ายๆดี
เพื่อสบายใจ
ครับเลขมันบ่หลายหาง
อุ้ยว่าแล้วที
ครับ
วันที่1เนาะ
ครับผม
ครับผม
ตอนเช้าทันบ่ล่ะ
ท่านครับ
ท่าน
ทันเนาะ
ครับ
ให้ ผู้ที่ติดตามก็คอยรอฟังอีก
ครับ
ให้ทันพยายามติดตามบ่าวแหลมก็พอแต้มให้ได้
ครับ
อย่าพลาด
ครับ
วันที่1ตอนเช้า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อปูเพิ่นถือไว้ให้แล้ว นะครับ เอาเป็นบนล่างละ9ปูเพิ่นเน้นที่6 9 กับ 96ครับผม
ทั้งหมดเลยบ่ 6 7เอาแต่ล่างนั่นน่ะ
6 7เอาแต่ล่างมาสั่นโอ้ครับครับครับเอาให้
คือพูดง่ายๆเนาะณปัจจุบันเดี๋ยวนี้6มาล่างอ่ะนะ
โอ้ชิบเป็น
6 มาล่างเลย ไปซื้อจังได้6
โอ้
บ่เป็นหกเก้าบ่
มาล่าง
มันจะเป็น6 9ปู
ครับ
6 9 9 6
คันหกมาล่าง
อืม
บ่รู้แล้วนี่
อืม
6มันมาล่างเลย
ครับ
มันบ่ได้ไปบนเพราะมันลงอยู่ในรู
ครับ
โอ้ ครับ เอาเป็นบนล่างเนาะพี่น้อง 6996 6776
เพื่อสบายใจดิ
เพื่อสบายใจ ครับ
อ้าว
สามหางเนาะ
ขอให้โชค ขอให้หมานเด้อ
ครับผม ครับผม
ปังๆ เด้อร่ำๆ
ครับ
รวยๆ เด้อ ทุกผู้ทุกคน สาธุ
สาธุ
ครับ
ครับ
อ้าว ได้แล้วบ่ครับ
ได้แล้ว
ชัดเจนบ่ล่ะ
ครับ
ชัดเจน
สำหรับพี่น้อง FC ครับ ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ ก็ได้ตัวเลขได้แนวทางกันแล้วเนาะครับเนาะ ครับ
จังได๋ล่ะ โอ้โห
ครับ บ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยครับผม เซียนหวยพารวยครับผม ขอกราบขอบพระคุณปู่ครับผม
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้
โชคดีนะ
ครับผม ขอลาพี่น้อง
ทั้งแอดมิน ทั้ง FC นั่นนะ
ไปเลย ตอนนี้ครับผม ขอให้พี่น้องปังๆ กับรัฐบาลไทยครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับผม